ตัวนี้ประมาณ8 ปีที่แล้วล่ะครับนี่ นะครับ ก็เป็นตัวที่เราก็ยังเขาเรียกว่าหาอยู่ว่าตัวไหนมันจะเด่นแต่ตัว พาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเราวันนี้ลุงกลมอยู่ที่สวนไผ่นครนายกครับ แถวแถวคีรีวัน มาดูไผ่กอนี้ครับตัวนี้เราเรียกว่าไผ่เลี้ยงข้อเบิ้ลครับ มันเป็นไผ่ที่ดูลักษณะหน่อแล้วน่าจะเป็นไผ่เลี้ยงลำครับ พึงจะมีอยู่2กอเท่านั้นนะตอนนี้ก็ มีโพสต์เฟซบุ๊กไปก็มีคนสนใจครับเพราะตัวนี้มาจากเมล็ดแล้วครับ8 ปีประวัติคืออันเนี้ยลุงกลมเคยขายไปให้กับลูกค้าครับเขาด่ากันทั่วบ้านทั่วเมืองว่าแต่ก่อนเราก็ไม่มีความรู้นะ8 ปีที่แล้วเขาขายไปมันไม่สวยครับเขาก็ว่าเออเอาไผ่อะไรมาขายให้ทำไมมันรกมั่งอะไรมั่งแล้วมันเจออยู่2กอครับนี่คือ1 ใน 2ครับที่เขาบอกว่าแต่มันมีนะเราก็เลยไปดูแล้วก็ขอซื้อกลับมาแต่เขาก็ให้ฟรีแหละให้ขุดมาครับ นี่คือไผ่เลี้ยงเราเรียกว่าเลี้ยงข้อเบิ้ลนะครับดูหน่อเขาสิครับมันก็จะเป็นทองทองอย่างนี้แหละ ผมก็ดูแล้วมันก็เข้าท่านะน่าจะเป็นเรื่องของไผ่เลี้ยงลำทีนี้คำว่าข้อเบิ้ลมันมายังไงไม่รู้ว่าต่อชื่อต่อไปนี้อาจจะใช้อย่างนี้เลยหรือเปล่านะเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีเรื่องชื่อนะอันเห็นไหมครับ ข้อมันเป็นเบิ้ลเบิ้ลอย่างเงี้ยครับนี่เห็นไหม อันนี้ก็ข้อเบิ้ลเบิ้ลเห็นไหมครับนี่ ดูอันนี้นะเห็นไหมข้อ2ข้อนี้แล้วอันนี้ก็ ไล่มาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็ข้อเบิ้ลนะครับแต่มันไม่เบิ้ลทุกอันนะแล้วเบิ้ลอยู่เฉพาะตอนท้ายๆครับ ตอนล่างๆไม่ใช่ท้ายๆล่างๆนะ อันนี้ก็ เริ่มที่จะให้หน่อดีครับหน่อมันออกทองๆครับ มาดูต่อนะครับนี่เห็นไหมครับแล้วตัวนี้ขยายพันธุ์ทำยังไงก็ปกติก็ขุดเง่าแหละครับแต่อันนี้ก่อนจะขุดเง่าเนี่ยเราก็เสียดายนะครับเพราะมันมีกอจริงๆมันมีมา2กอแต่อีกกอมันโดนหงำคือโดนเพื่อนเบียดไม่ค่อยโตครับกอนี้ค่อนข้างโตดีเราก็เลยมาขยายกอนี้ครับ วิธีขยายพันธุ์ก็คือตอนครับแล้วก็ขุดเง่าอันนี้ดูดิครับนี่ เห็นไหมครับ มีรากหมดแล้วเนี่ยลุงกรมจะตัดแล้วครับแต่ว่าเดี๋ยวถ่ายดีกว่า นะครับนี่ไล่ไปเรื่อยๆอย่างนี้ครับ นี่ก็เป็นไผ่เลี้ยงข้อเบิ้ลก็ต้องขอขอบพระคุณท่านหนึ่งนะครับเขาก็จองไว้3กิ่งแต่ลุงบอกไม่ต้องจ่ายตังค์รอให้ชำก่อนแล้วเขาก็จะเอาหลายตัวก็เลยว่าเดี๋ยวเอาตัวนี้ไป นะครับ พอดีโพสต์เฟซแล้วเขาสนใจกันนะครับเพราะว่าตัวนี้ประมาณ8 ปีที่แล้วล่ะครับนี่ นะครับ ก็เป็นตัวที่เราก็ยังเขาเรียกว่าหาอยู่ว่าตัวไหนมันจะเด่นแต่ตัวนี้คือจริงๆลักษณะทรงแล้วน่าจะเป็นไผ่เลี้ยงลำนะครับแต่ว่าผมก็เรียนรู้จากเฮียกุยบางทีไผ่เลี้ยงลำเนี่ยมันมีข้อดีคือเวลาหักหน่อไปปุ๊บเฮียกุยที่อยู่นู่นนะชัยภักดีชุมพลนู่นนะก็ต้องขอขอบคุณเขาอีกทีหนึ่งที่เราได้ความรู้มาเขาว่าหักหน่อแล้วมันไม่มีแขนง จริงจริงจริงถ้าเกิดว่าไอ้ไผ่เลี้ยงหวานเนี่ยส่วนใหญ่มันจะงานเข้าคือแขนงเต็มไปหมดเลย ก็บางคนก็จะรำคาญรังเกียจก็แล้วแต่นะว่าใครจะมีข้อดียังไงบางคนเขาว่าไอ้ตัวนี้ไม่ดกแต่ว่าเฮียกุยก็บอกดกต้องขออนุญาตแชร์ความรู้ของแกมาให้ท่านที่ยังไม่ได้ปลูกฟังไอ้เราเองก็บอกของตรงเลยตัวนี้มันยังแค่เพิ่งเริ่มครับยังไม่ได้จับข้อมูลอะไร นะครับอันนี้คือไผ่เลี้ยง ข้อเบิ้ลครับนี่ดูใบเขาจะค่อนข้างฝอยนะครับใบค่อนข้างฝอย อันนี้ก็เดี๋ยวลุงกรมจะตัดแล้วนะครับวันนี้ขออนุญาตมาคนเดียวครับก็ทำเองอะไรเองทุกอย่างเลยอาจจะไม่ค่อยสมบูรณ์มากนักนะครับ เดี๋ยวเราจะตัดอันนี้ไปชำต่อนะครับ นี่ลุงกรมตัดแล้วครับ ก็รากแน่นๆแต่ไว้ไปชำต่อครับ นี่ก็น่าจะได้ประมาณสักใหม่ๆนึกว่า 3-4 กิ่งโอ้เยอะเหมือนกันนะนี่ มาดูเขาจริงๆเอ้าเยอะเหมือนกันนะครับก็ได้เอาไปทำแม่พันธุ์ต่อก่อนครับ ท่านใดที่จองไว้ก็รอสักแป๊บหนึ่งอันนี้แพงไหมคุยโฆษณาไปซะหน่อย300 บาท ลุงกรมก็ว่าราคานี้ไม่แพงไม่ถูกนะก็ว่ากันไปถ้าเกิดคุณซื้อ ถ้าคุณผู้มีพระคุณซื้อ1ต้น2ต้นเนี่ยไม่มีปัญหาแต่ว่าถ้าซื้อเยอะมันก็ว่ากันทิ้งแต่ตอนนี้ไม่มีของนะครับมีแค่กอนี้นะที่ลุงมาเร่งขยายก่อนนะครับแต่จริงมันก็มีชำไปบ้างแต่ว่ามัน1ต้น2ต้นที่เหลือนะคนก็มาเอาไปบ้างอะไรกันบ้างนะครับ อันนี้ก็คือเพิ่งเริ่มใส่ครับได้มาทั้งหมด9ต้นแต่ว่าน่าจะรอด8เพราะมีต้นหนึ่ง เรื่องของรากไม่ค่อยดีเท่าไหร่ จากเดิมที่เรามองเห็นว่า3นะพอมาใส่เขาจริงๆตัดจริงๆโอ้ได้ต้อง8โอเคลุงกรมฝากกดไลค์กดแชร์ครับนี่คือไผ่เลี้ยง ข้อเบิ้ลครับแต่หน่อสีทองนะ